สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของช่องนายฮ้อยพาจวด อยู่สวนปราสาทอีกแล้วครับพี่น้องครับ เสาร์นี้ครับเสาร์วันพระ วันวิสาขบูชาครับพี่น้องครับ หลังจากนะครับ ทำบุญตักบาตรรับศีลรับพรแล้วก็ มาเฮ็ดสำหรับกับข้าวกินกันเถอะครับมื้อนี้มีเมนูหยังล่ะครับผม นายฮ้อยพาจวดมื้อนี้ เฮ็ดอ่า หมูสามชั้นครับพี่น้องครับ หมูสามชั้น กันจากใจครับพี่น้องครับสิกันหมูสามชั้นครับมื้อนี้ครับนี่ หมูสามชั้นเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับหั่นสไลด์แล้วครับเรียบร้อยแล้ว มีใบมะกรูดฉีกใส่เรียบร้อยแล้วใบมะกรูดฉีกโอ้แมลงวันนี่ก็สุดยอดอีหลี เฮาก็สิใส่กระเทียมทุบนะครับนะกระเทียมทุบ ลงไปปั๊บ นะครับกระเทียมทุบ บัดนี้ก็ มีเครื่องที่เฮาตำไว้แล้ว นี่ครับนี่ เครื่อง กระเทียม กับบักพริกนะครับผม กระเอ่อบ่แม่นแม่นตะไคร้ตะไคร้ ตะไคร้กับบักพริกครับนี่ เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วครับ โคโลโคโลโคโลอันนี้เอาไว้สักกัน นะครับนี่ อ้าว สร้างภาพบ่ทันได้ตื่น โอ้มื้อนี้คือสิรสชาติเข้มข้นแท้มื้อนี้แหม โอ้โหสุดยอดเลยมื้อนี้ เอา เอา น้ำมันหอยใส่ น้ำมันหอยใส่ ชวดนะน้ำมันหอยครับ เรียบร้อย ผงนัว นะครับ บ่ได้ใส่ซอสแล้วครับผงนัวยองบางเลย เอาพอ บัดนี้ก็มา อ่า ผงปรุงรส เอา อยู่สวนปราสาทนะครับผู้ใด มาทันก็ได้กินนะครับมื้อนี้อ้าวมื้อนี้บ่ได้ ได้ยินข่าวว่าสถานีวิทยุ อ่าเพิ่นเอิ้นว่า คอม คอมนอกครับแล้วบ่ได้จัดรายการช่วง สามโมงเช้า นะครับเก้าโมงไปจนฮอด ห้าโมงเช้าบ่ได้จัดนี่น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดก ใส่เข้าไป นี่โคเล่โคเล่บัดนี้ครับนี่ โคเล่มันเข้ากันซะกัน บัดนี้ก็ไปตั้งไฟ โอ้ยมาแล้วครับเด้อบัดนี้เด้อ อืม เป็นไงครับสีสัน โอ้ไก่ก็หลายเพราะไก่ มื้อนี้วันพระครับหลายผู้หลายคนก็สิถามว่าเอ้ย บ่มีน้ำรองคอบ่ซะเด้ โอ้ยมื้อนี้มันวันพระครับพี่น้องครับงดซะก่อนงดซะก่อน อืม เห็นสิกินมันก็ประเจิดประเจ้อโพดเนาะพี่น้องเนาะ วันพระวันพระวันวิสาขบูชา งดซะก่อนอ้าวโอเคเป๊ะแล้วบัดนี้ โอ้ยบัดนี้ก็นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้เลยนี่ ใบกะเพราครับพี่น้อง โอ้กล้องกระสั้นไหวเทื่อนนี่ เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวไปตั้งไฟเลยเฮา ไป หลายผู้หลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้ย นายฮ้อยพาจวดคือใส่ใส่แต่หม้ออันนี้แท้ <laughs> หม้ออันอื่นบ่มีบ่ ว่าจะอึดครับหม้ออันอื่นแต่ว่าหม้อนี่ผมว่ามัน มันขลังไหมครับมันคลาสสิกไหมครับหม้อตัวนี้มันคลาสสิก เอา ตั้งไฟเลยบัดนี้ครับพี่น้องครับ หมูสามชั้นหั่นสไลด์กันแซ่บๆ อยู่สวนปราสาทคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยังไม่กินน้ำกันนะครับเด้อรอเวลาสักครู่ติดตามตอนต่อไป กับนายฮ้อยพาจวดอยู่สวนปราสาทคือเก่าเหมือนเดิมสักครู่ค่อยมาติดตามอีก นะครับ โอ้ ได้กลิ่นหอมออกมานะครับห่วยห่วยออกมาแล้วบัดนี้โอ้ยหอมเครื่องเทศ หอมใบบักกูด ใบบักหูดสีกหอมตะไคร้หอม หัวกิ่งไข่ หอมบักพริกแห้ง ป๊าดโถครับ มาสิโพดสิโพยแต่หอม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  เดี๋ยวเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งยามมื้อเช้าเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งยามมื้อแลงเปิดเบิ้งเด็กเด็กเปิดเบิ้งละมาเบิ้งไก่ไก่มาเบิ้งไก่ไก่ละมาใหญ่แท้นอเปิดเบิ้ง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 เอ้า โอ้โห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 โอ้ย เบิ่งนะครับน้ำแดงองค์ต้องครับพี่น้องครับ เดี๋ยวซีเบิ่งจะครับกันได้พี่น้องเด้อ โอ้ยหันหันแหดคอละแสบรถ น้ำน้ำมันแหดคอแสบเลย โอเคพอแล้วครับหมูมันบดมันบ่ดนนะครับมันสุกข้าวเหลืองเนี่ยหมู หมูสามชั้น ปาดโธ่รสชาติคือจัดจ้านแท้ครับกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ดีเด้อครับเด้อสูตรนี้เฮ็ดกินลองเมืองครับพี่น้องครับ อ่ากับแก้มก็ดี แต่ว่ามื้อนี้เฮามันวันพระสติละโอ้ เดี๋ยวบ่มีน้ำใสๆ ปาดโธ่ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอืมอืม พุทโธธัมโมสังโฆยังมาแซ่บ <laughs> มันนัวเป็นไร <laughs> เอาซ้ำนี่ซะกันเลยนะครับ แซ่บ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 น้ำกระนัวโอ้ยเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำนี่โว้ย กับข้าวสวยฮ้อนๆตักใส่นี่ตี สุดยอดเลยหอมฮอดกะเพราพุ่นล่ะครับ ปาดโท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  นี่ครับสูตรนายฮ้อยพาจวดอยู่สวนปราสาทมาครับมาพี่น้องมามากินน้ำกันแซ่บๆบาดนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงกันพี่น้องครับปรุงกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับได้เวลากินข้าวแซ่บๆแล้วบัดนี้ มาครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ อ่ะ นี่แหละครับ เบิ่งสีสัน ใกล้ๆครับ หมูสามชั้นหั่นสไลด์นะครับ แล้วเราเอามา เราเอามากันนะครับพี่น้องครับ คือยังกันไก่ทั่วๆไปแล้วครับ เครื่องกะ นั่นแหละครับ ตอนนี้ได้เวลากินละ จ้ำแต่น้ำซื่อๆก็แซ่บพี่น้องครับ โอ้ เครื่องเทศมันสุดยอดเลยดิ จ้ำแต่น้ำคำยังไงเนี่ย นี่ครับเนี่ย เห็นป่ะ อื้อหือ นัว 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 ตอนบ่กินก็ได้ดิ อื้อหือ หมูก็นุ่ม อืม หมูสามชั้นหั่นสไลด์ไหมครับ มันนุ่มอีหลี โอ้ สุดยอด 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 ยอดสุดยอด อืม มันมีรสชาติของมันหมู เนื้อหมู สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เวลาเฮาเคี้ยวนะครับเนาะ มันสินุ่ม มันสิมีความมันของ อ่า หมูสามชั้นไหมครับ เคี้ยวดังกรุบกรับกรุบกรับ ยิ่งผสมกับเครื่องเทศ แบบลงโตเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ อ่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่างนะครับพี่น้องครับ เว้าไปแล้วมันยังมันยืดปืดปุ่มเว้าคมมาแห้งหลายกินต่อ อ่ะ มาครับมา โอ้ย อืม คำเขายังไงเนี่ย จ้ำน้ำเข้าไปที่ละพี่น้องครับ เอาคำตาสวดพุ้นละไปเลย เห็นไหม เอ๊ะ อืม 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 เอา เอาส่ำนี้แล้วนะพี่น้องเนาะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย คักอีหลีมื้อนี่ อืม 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 อ่ะ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ